ธรรมจักรธรรมกึ่งพุทธกาลบทที่ หกสิบหก ในบ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้น้อมจิตขึ้นเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์อย่างนี้ว่า การที่บุคคลทั้งหลาย ฝึกฝนตนอบรมตน จนสามารถรู้แจ้ง เข้าใจในเรื่องของสังขาร คือขันธ์กองที่สี่ของขันธ์ห้าอย่างแจ่มแจ้งนั้น จะก่อเกิดคุณประโยชน์ ก่อเกิดอานิสงส์เช่นไรหรือเจ้าคะ และถ้าหากว่า บุคคลทั้งหลาย ไม่ฝึกฝนตน ปล่อยให้ตนจมอยู่กับความไม่รู้ไม่เข้าใจ จนไม่สามารถเข้าใจในเรื่องของสังขาร บุคคลเหล่านั้น เขานั้นจะเกิดโทษ อย่างไรบ้าง ตามกฎแห่งกรรม ตามกฎของธรรมชาติ ในวัฏสงสาร ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ก็ดีแล้วล่ะลูก ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ ฟังให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้ว ก็น้อมธรรมนี้ไปเผยแผ่ บอกต่อแก่จิตทั้งหลาย ให้เขาได้เข้าใจตามด้วย พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย บุคคลทั้งหลายในโลก เป็นทุกข์กันมาก ก็ด้วยความคิด ความคิดก็คือสังขาร สังขารคือความคิดปรุงแต่ง และความคิดก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก กับชีวิตทุกชีวิต เมื่อเราคิดถูก เราก็จะพูดถูกและทำถูก เมื่อเราคิดผิด เราก็ย่อมพูดผิดและทำผิด และการกระทำของเรานั้น ก็จะนำพาเราไปสู่ เรื่องที่ไม่ดี เรื่องที่ดี ตามความคิดของเราอีกทีหนึ่ง รวมถึง ความคิดปรุงแต่ง ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ มีคุณและมีโทษมาก แก่บุคคลทั้งหลาย ถ้าคนคิดเป็นคิดถูก เขาก็จะไปในทางที่ดี ถ้าคนที่คิดผิด คิดไม่ดี เขาก็จะไปทางที่ไม่ดี ความคิดเป็นสิ่งทำลายล้างทุกอย่าง ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย บุคคลผู้รู้จักความคิด เข้าใจความคิด และสามารถควบคุมความคิดได้ อยู่เหนือความคิดได้ ก็ย่อมถือว่า เป็นผู้มีชัยชนะไปกว่าครึ่ง พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย และบุคคลผู้ที่จะเอาชนะความคิดได้ ก็จะต้องเป็น บุคคลผู้ที่รู้แจ้งในเรื่องของความคิด ซึ่งความคิดนั้นก็คือสังขาร สังขารก็คือความคิดปรุงแต่ง เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย ฉะนั้นการที่บุคคลผู้หนึ่ง สามารถฝึกฝนตน จนรู้แจ้งในเรื่องของความคิดได้ บุคคลผู้นั้น เข้าใจในเรื่องของสังขารได้เป็นอย่างดี เขาย่อมได้เปรียบมาก ย่อมมีอานิสงส์มากอานิสงส์ไพศาล ส่วนบุคคลผู้ไม่รู้แจ้ง ไม่เข้าใจในเรื่องของสังขาร ไม่เข้าใจ ในเรื่องของระบบการทำงานของขันธ์ห้ากองที่สี่ ว่าความคิดปรุงแต่ง การประมวลผล จากสมองที่จะ ปรุงแต่งให้เรื่องนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นเช่นไรเป็นแบบไหน ไม่เข้าใจในเรื่องของ สังขารอย่างนี้ เขาก็ย่อมเป็นบุคคลผู้ที่ ควบคุมความคิดไม่ได้ อยู่เหนือความคิดไม่ได้ เขาก็จะถูก ครอบงำไปในทางที่ไม่ดี หรือดีบ้างไม่ดีบ้าง ดีแบบผิดๆบ้าง ในที่สุดชีวิตของเขา ก็จะต้องเป็นไปตามกรรม ก็ย่อมมีโทษ แก่เขาเช่นนี้อย่างนี้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้นการที่ลูกทั้งหลาย จะฝึกฝนตน ให้เห็นแจ้งเข้าใจในเรื่องของ สังขารคือความคิดปรุงแต่งย่อมเป็นเรื่องที่ดี ที่เกิดคุณประโยชน์มาก การที่ลูกจะปล่อยให้ตน จมอยู่กับความไม่รู้ ไม่เข้าใจระบบของสังขารนั้น ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะลูก จะอยู่แบบพวกไม่รู้ไม่เข้าใจ ตามความเป็นจริงพวกควบคุมความคิดไม่ได้ ลูกย่อมเป็นทุกข์มาก เมื่อลูกทั้งหลาย ได้พิจารณาธรรมดังที่เราตถาคต ได้กล่าวมาแล้วนั้น ก็จงพิจารณาธรรม ทั้งเก้าประการดังต่อไปนี้เพิ่มเติม เพื่อจะได้เข้าใจละเอียด มากเพิ่มขึ้นไปอีกนะ ธรรมในประการที่หนึ่ง ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลาย เมื่อสามารถฝึกฝนตน จนรู้และเข้าใจระบบการทำงานของขันธ์ กองที่สี่แห่งขันธ์ห้า คือสัญญานั้นได้ เขาย่อมเป็นผู้รู้ผู้เข้าใจ ระบบการทำงานของ สังขารได้เป็นอย่างดี เขาย่อมรู้ดีว่า ทำแบบไหนทำเช่นไร จะทำให้ระบบนี้ คิดไปทำไปปรุงแต่งไปในทางที่ดีที่บวก ไม่คิดลบไม่คิดไปในทางที่ไม่ดี เขาย่อมเป็นบุคคลผู้ที่ เข้าใจ การทำงานของสังขารได้ดีอย่างนี้ว่าการทำงานของสังขารนั้น คือความคิดปรุงแต่ง คือการไปหยิบเอา เรื่องต่างๆสิ่งต่างๆทั้งหลาย มาประมวลผล เพื่อให้เกิดเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามความคิด และความคิดก็จะเป็นตัวนำพา กายนี้ให้พูดให้ทำตามความคิด นี่คือระบบการทำงาน ของ สังขารนี่คือ การทำหน้าที่ในขันธ์ห้าของขันธ์กองที่สี่แห่งขันธ์ห้า เขาย่อมเข้าใจตามความเป็นจริง อย่างนี้เมื่อเขาได้รู้ได้เข้าใจถึงการทำงานของ สังขารได้เป็นอย่างดีเข้าใจตามระบบดีแล้ว เขาก็ย่อมสามารถ ที่จะเข้าใจเรื่องราวแห่งกายกายนี้ได้ตามความเป็นจริง ต่อไปทำในประการที่สอง ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลาย เมื่อสามารถฝึกฝนตน จนรู้แจ้งเข้าใจในเรื่องราวแห่งสังขาร คือความคิดปรุงแต่งนั้นได้แล้ว เขานั้นย่อม เป็นบุคคลผู้ที่ สามารถที่จะรู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทันการปรุงแต่งการประมวลผล การทำงานของสังขาร เขาเป็นบุคคลผู้รู้ว่า ตอนนี้สังขารนั้นปรุงแต่งไปเช่นไรคิดเรื่องดีเรื่องไม่ดี คิดอย่างนี้แล้วจะมีผลอย่างไร เขาย่อมเป็นบุคคลผู้รู้เท่าทัน ความคิดรู้เท่าทันการประมวลผล เพราะเขาเข้าใจระบบการทำงาน ของสังขารแล้ว เขาเข้าใจ เข้าถึง รู้แจ้ง ในกระบวนการทำงานอยู่ในขันธ์ห้านี้ ในหน้าที่ของสังขารแล้ว เข้าใจได้เป็นอย่างดี เขาย่อมสามารถ รู้เท่าทันความคิดโลก ต่อไป ทำในประการที่สาม ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลาย เมื่อสามารถฝึกฝนตนเอง จนเข้าใจในเรื่องราวของสังขารความคิดปรุงแต่ง ได้เป็นอย่างดีแล้ว เขานั้นย่อมเข้าใจระบบการทำงานของสังขารในกายหยาบนี้ เขานั้นย่อมสามารถ รู้เท่ารู้ทัน ระบบการทำงาน ของสังขารคือความคิดปรุงแต่ง รู้เท่าทันความคิดปรุงแต่ง เมื่อเขา รู้เท่าทันความคิดปรุงแต่งบ่อยๆ เขาก็จะสามารถ เอาชนะความคิดได้ โดยการที่ เขานั้น ควบคุมไปในทางที่ดีอยู่บ่อยๆ ถ้าควบคุมไม่ได้ เขาก็จะไม่สนใจความคิดนั้น แล้วความคิดนั้นก็จะหายไปเอง แล้วเขาก็จะฝึกตนเอง ให้อยู่เหนือความคิดทั้งปวง เมื่อเขาอยู่เหนือความคิดแล้ว จิตที่ตื่นรู้จากภายในก็จะบอกบางอย่างแก่เขา แล้วเขาก็จะนำเอาสิ่งที่ดี ตามความตื่นรู้นั้น ส่งสัญญาณมาให้ระบบของความคิด ประมวลผลเล็กน้อยตามหน้าที่ เพื่อสั่งกายหยาบให้ทำตามเท่านั้น เขาจะสามารถอยู่เหนือความคิด เขาจะสามารถควบคุมความคิด เขาจะเอาชนะความคิดได้ลูก ต่อไปทำในประการที่สี่ ลูกจงพิจารณา อย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลาย เมื่อสามารถฝึกฝนตน จนรู้แจ้งเข้าใจในเรื่องของขันธ์ห้าดีแล้ว รู้แจ้งเข้าใจในเรื่องของ สังขารดีแล้ว เขาย่อมเป็นบุคคลผู้ที่ สามารถที่จะรู้แจ้งในสังขารเข้าใจระบบการทำงาน และรู้เท่าทันความคิดอยู่เหนือความคิด จนจิตของเขานั้นตั้งมั่นรู้ตื่น ไม่เคลิ้มตามไม่เป็นไปตามความคิดอยู่เหนือความคิด เขาย่อมสามารถ ฝึกฝนตนอบรมตน จนประสบความสำเร็จ เป็นขั้นขั้นไป จนถึงพระโสดาบันพระสกิทาคามี พระอนาคามีและพระอรหันต์ เพราะเขาเป็นผู้เข้าใจระบบการทำงานของสังขาร เป็นผู้ที่รู้เท่าทันความคิดปรุงแต่งต่างๆรู้เท่าทันสังขารนี้แล้ว เป็นผู้ที่สามารถ เอาชนะความคิดอยู่เหนือความคิดได้ เขาก็ย่อมสามารถ ควบคุมความคิดให้เป็นไปในทางที่ถูกที่ดีตามจิตที่ตื่นรู้จากภายใน เขาย่อมเป็นผู้ อยู่เหนือทุกข์ทั้งปวง คือผู้หลุดพ้นจากความทุกข์เข้าสู่พระนิพพาน เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย นี่ก็คือ สภาวธรรมของคุณอนันต์ ในการรู้แจ้งในระบบสังขาร ต่อไปทำในประการที่ห้า ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลาย เมื่อเขานั้น ไม่สามารถฝึกฝนตนจนเข้าใจ ในเรื่องของสังขารได้ เขาก็จะจมอยู่กับความไม่รู้ ความคิดการปรุงแต่ง เข้าครอบงำทำให้เขาไม่อาจรู้ไม่อาจเข้าใจระบบกลไก การทำงานของสังขาร เขาจะเอาสิ่งต่างๆทั้งหลายมาพัวพัน ยุ่งเหยิงวุ่นวายกันไปหมด จนหาความจริงไม่ได้ ไม่รู้ไม่เข้าใจก็จมอยู่กับความทุกข์ต่อไป ต่อไปทำในประการที่หก บุคคลทั้งหลายเมื่อไม่รู้เท่าทัน ไม่รู้แจ้งในเรื่องของสังขาร เขานั้น ก็จะเป็นบุคคลผู้ที่ รู้ไม่ทันความคิด รู้ไม่ทันการปรุงแต่ง การประมวลผล ของความคิด ที่มีอยู่ในสมองมีอยู่ในตัวของเรามีอยู่ในขันธ์ห้านี้ เขาจะรู้ไม่ทันความคิด เขาจะไม่เท่าทันสังขารความคิดปรุงแต่งนี้เลย และเขาก็จะเป็นบุคคล ผู้ที่ไม่สามารถ ควบคุมความคิดได้ เขาก็จะทุกข์ไปกับความคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ จนในที่สุดเขานั้น ก็มีแต่ความเครียดความคิดสับสนวุ่นวายมีการทำงาน ของสมอง ของความคิดปรุงแต่งที่ไม่รู้หยุดรู้หย่อน เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ย่อมเป็นทุกข์ ต่อไปทำในประการที่เจ็ด ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลายเมื่อไม่รู้ ไม่เข้าใจในระบบการทำงานของสังขารไม่เข้าใจเรื่องราวของสังขารอย่างกระจ่างแจ้ง เขานั้นเป็นบุคคลผู้ที่ รู้ไม่ทันความคิดปรุงแต่งไม่เข้าใจระบบ เขาก็จะเป็นบุคคลผู้ที่ ไม่สามารถควบคุมความคิดได้ ไม่สามารถอยู่เหนือความคิดได้ ไม่สามารถแก้ไขเอาชนะความคิดได้ ในที่สุดเขาก็จะถูกความคิด นำพาให้เกิดทุกข์อยู่ร่ำไปหาทางแก้ไข ปัญหาคือความคิดนั้นไม่ได้ เขาก็จะจม อยู่กับทุกข์ ต่อไปทำในประการที่แปด ลูกจงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า บุคคลทั้งหลาย เมื่อไม่เข้าใจในเรื่องของสังขารอย่างแจ่มแจ้ง เขาย่อมเป็นบุคคลผู้ที่ ไม่สามารถรู้เข้าใจในกระบวนการทำงาน ของสังขารตามความเป็นจริง รู้ไม่เท่าไม่ทันความคิด ไม่สามารถเอาชนะความคิดอยู่เหนือความคิดได้ เขาก็จะจมอยู่กับ ความทุกข์ ในวัฏสงสารนี้ต่อไปอีกยาวนาน เพราะความคิดของเขา อาจพาไปดีบ้างไม่ดีบ้างสุขบ้างทุกข์บ้าง ทำให้เขานั้น จะต้องเป็นไปตามกรรมแห่งตน ไม่พบกับความหลุดพ้น ไม่สามารถเป็นพระอริยเจ้าได้ จะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ หาที่สิ้นสุดไม่ได้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่เก้า ลูกจงพิจารณาโดยรวมอย่างนี้เถิดว่าการที่ลูกทั้งหลายนั้น ฝึกฝนตนเองจนรู้ตื่นรู้แจ้ง ในเรื่องราวแห่งสังขาร ย่อมทำให้ลูกเข้าใจระบบการทำงานของสังขาร ลูกสามารถ ที่จะรู้เท่าทันความคิดปรุงแต่ง สามารถเอาชนะ ความคิดทั้งหลายได้จากจิตที่ตื่นรู้และสามารถพ้นทุกข์ได้ นี่คือคุณอนันต์จากการรู้แจ้ง ในสังขาร ลูกนั้น จงพิจารณาอย่างนี้เถิดว่า การที่ลูกปล่อยตัวปล่อยตน จนไม่รู้ไม่เข้าใจในเรื่องของสังขาร ลูกย่อมไม่รู้เท่าทันไม่รู้ตามความเป็นจริง ของเรื่องราวแห่งสังขารควบคุมสังขารคือความคิดปรุงแต่งไม่ได้ ในที่สุดลูกก็จะต้อง จมอยู่กับทุกข์ในความคิดเป็นไปตามทุกข์ในความคิด ความคิดพาให้คิดพาให้ทำ กรรมพาให้เป็นไปตามเหตุแห่งกรรม เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย ความคิดเป็นสิ่งที่สำคัญลูก คนเราคิดดีก็มีความสุข คิดไม่ดีก็มีความทุกข์ คิดดีก็ทำดี คิดไม่ดีก็ทำไม่ดี การกระทำเหล่านั้น ก็ย่อมจะเป็นเหตุนำพาให้เรา เป็นไปตามกรรมอยู่เสมอ ฉะนั้นคนเราถ้าหากว่า รู้จักความคิด เข้าใจการทำงานของสังขาร ควบคุมความคิดได้อยู่เหนือความคิดได้ เอาชนะความคิดได้ย่อมเป็นสุขลูก เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมนี้แล้ว พอจะเข้าใจบ้างแล้ว หรือยังเล่า จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้สดับฟังธรรมอธิบายจากพระพุทธองค์แล้ว ลูกก็พอจะเข้าใจและพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าระบบการทำงานของสังขาร กองที่สี่แห่งขันธ์ห้า ย่อม มีผลมากต่อการใช้ชีวิต ต่อการดำเนินชีวิตของดวงจิตทั้งหลาย ถ้าเรารู้แจ้งเข้าใจระบบ เราก็จะควบคุม เราก็จะรู้เท่าทัน และหลุดพ้นได้ ถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจ เราก็จะถูกควบคุมในความคิดการปรุงแต่ง และเราก็จะเป็นทุกข์ไปอีกยาวนาน ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ